สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกิฟก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสถานะของสสารค่ะจะเป็นยังไงเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะมีตัวตนต้องการที่อยู่และเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้โดยเรานะคะจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะเรียกมันว่า สสารนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็น น้ำ อิฐ ต้นไม้ แมว โต๊ะ รถ หรือแม้แต่ตัวเราเองก็เป็นสสารค่ะ ซึ่งสสารนะคะจะมีทั้งหมด3สถานะได้แก่ 1. ของแข็ง 2. ของเหลว และ 3. แก๊สนั่นเองค่ะ เราเริ่มมาเรียนรู้กันที่สถานะแรกนะคะนั่นก็คือของแข็งค่ะของแข็งนะคะจะมีรูปร่างและปริมาตรคงที่ที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าของแข็งนะคะมีอนุภาคที่อยู่ชิดกัน แรงยึดเหนี่ยวอนุภาคนะคะจะสูงมากและมีรูปร่างที่แน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างสถานะของแข็งเช่น ยางลบ กล่องลัง หนังสือ หิน ดินน้ำมัน และลูกแก้วค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของเหลว ของเหลวนะคะจะมีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวอนุภาคจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคปานกลางและมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างสถานะของเหลวเช่น ปรอท น้ำ น้ำมันพืช นม และเหงื่อค่ะ และสุดท้ายนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะมีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะมีอนุภาคอยู่ห่างกันมาก แรงยึดเหนี่ยวอนุภาคน้อย และมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สเช่น แก๊สในลูกโป่ง แก๊สหุงต้ม ไอน้ำ และอากาศนั่นเองค่ะ ก่อนจบกันไปนะคะ เราก็จะมาสรุปร่วมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ สสารนะคะจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 3 สถานะได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊สค่ะ ซึ่งของแข็งนะคะจะมีมวลต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ รูปร่างคงที่ ปริมาตรคงที่ อนุภาคเรียงชิดกัน เช่น หิน ไม้ แก้ว ต่อมานะคะ สสารที่อยู่ในสถานะของเหลว จะมีมวลต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ รูปร่างเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุ ปริมาตรคงที่ อนุภาคเรียงอยู่ห่างกัน เช่น น้ำ นม ปรอท และสุดท้ายนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส จะมีมวลต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ รูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ อนุภาคฟุ้งกระจาย เช่น อากาศ ไอน้ำ เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับสถานะของสสารกันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ